ค่ะเพื่อนๆวันนี้อยู่กับน้องโรสรี่คนดีคนเดิมของเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมฟาโรห์แจกทองนะของค่าย YGR นะอ่ะดูตารางการจ่ายกันก่อน โบนัสสามอันขึ้นไปถึงจะเข้าฟรีเกมนะ จะเป็นรูปประมาณนี้ แล้วบายต่อกันสามอันก็จะเรียง โอเคประมาณนี้ ไป พูดมาทำเพลง เราเริ่มเลยโอ๊ยทำไมต้องเริ่มหนึ่งบาทวะ เริ่มที่ bet สองร้อยนะลุย อ่าก็ร้อยหกสิบไปเบาโบนัสสามอันนะเพื่อนนะสำหรับเกมนี้นะสามอันเปล่าอือหือเข้าเลยแปดครั้งเข้าเลยโหน้อยมาก ได้พันสองสองร้อยสี่สิบแล้วเราอยากได้เยอะเราต้องทำยังไง เขาเรียกว่าต้อง อุ๊ยได้สองพันบิ๊กวินค่ะ ตัวคุณมาพอดีเมื่อกี้มันโบนัสก็จะมาไม่ค่อยยากนะโบนัสมาสองตัวได้เลยหุยหุยนี่ นี่ให้ห้าตัวเลยเหรอ จริงๆไม่สามอะเพื่อนสิบสองครั้งอ่ะมาลองเล่นกัน เฮ้ย ดอกนี้เก้าร้อยเบาๆกระพริบแสดงว่า scatter มาค่อนข้างง่ายนะเพื่อน จริง scatter มาค่อนข้างง่ายเลยตัวฟาโลน่ารักเหมือนกันนี่อ้วนๆด้วยอ้วนๆดีอะ ห้าร้อยเต็มถังได้ห้าร้อยแสดงว่าอัตราการจ่ายนี่จะขึ้นอยู่กับเงินเดิมพันของเรานะ น่าจะน่าจะ อืมนึกว่าจะเข้าอีกนะ แต่เมื่อกี้เข้าเวอร์อยู่นะห้าตัว จริงๆอ่ะ สามตัวมันก็เข้าฟรีให้เราแล้วนะเพื่อนนะสำหรับเกมนี้นะ มันโบนัสค่อนข้างที่จะเข้าง่ายอะ เพราะมันมาบ่อยนะ ถ้าเกมไหนที่มันไม่ค่อยเข้าเนี่ยมันจะไม่ค่อยมาแบบนี้ กดสองร้อยได้สามสิบ <laughs> กูจะรั่ว ขาดทุน ย่ะ เรียบร้อยแปดครั้ง งั้นแปดครั้งสุดท้ายก่อนเราจากกันเพื่อนกู จริงๆในฟิล์มมันต้องเอา Y มาดีกว่านะถึงจะได้เยอะ เพราะว่ามันถึงจะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่าอะไร เปลี่ยนเป็นทั้งแถวให้เรานะประมาณนั้น อ่ะประมาณนี้แล้วกันใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ